อันหลานน่ะ อันบ่เคยเว้ามาหาจักเที่ย มาเนียน บ่เคยเว้ากันมาบักหลายปีแล้วแบบว่าพ่อเขาน่ะ เอาอันคุณไสมาใส่แม่นี่ล่ะบานี่ก็เลยบ่คุยกันเลยนะ
อืม
บานี้บานี้ มันลงมาฝากเงินซื้อยาให้แม่เมื่อวานนี่สนอก
เออ
บาเนียน อันนั้นน่ะ ลูกเขยเพิ่นไปเฮ็ดอันเรื่อง ทุพพลภาพดูแลบุคคลทุพพลภาพเนาะเพิ่นเฮ็ดงานอันไฟฟ้านครหลวงว่านี่แต่ก่อนเขาว่าสิบ่ให้เพราะว่า แม่ขอใบทุพพลภาพนำหมอไปมันบ่ถึงแปดเดือน ว่านี่เขาโทรมาบอกเมื่อวานนี่ก็ยังว่าได้อยู่ว่าซั่นประมาณเมษาว่าซั่นสองข่าวนี่มาพร้อมกันเมื่อแลงวาน
ว้า ด แม่นบ่ฝากจุดเทียนแม่นบ่
ซั่นดอก จ้าถ้าแต่จุดเทียนเท่านั้นแหละ
ป๊าด
อัน
คือหมานแท้ว่า
อันนี้นะผู้เป็นแบบว่าแม่นี่ เป็นคนที่ถือคุณไสยเข้ามาตั้งแต่ หลายปีแล้วบ่มีโศกมีหมานจักเที่ย แม่ป่วยเด้นี่ก็
อืม
เริ่มก็ฮู้จักว่าดีขึ้นอยู่แต่ว่ามันก็บ่ถึงที่สุดจังว่าแม่อยากไปหาอัน อาจารย์ไตนี่ล่ะหาผู้เบนนี่ล่ะให้ถอดรหัสชีวิตให้แน่ให้มันดีมาให้มันปังคือเก่าเนี่ยแต่ก่อนแม่มันสิอึดเงิน นั่นล่ะ แม่มาเป็นแนวนี้แล้วมันเราบ่มีหยังเอาหนี้สินก็บ่ได้ใช้อยู่ซื่อๆนี่
เออ เออก็สิปัง
มืดมนไปเบิด
ได้ข่าวฝากจุดเทียนคำนี่แต่ไสได้ได้ได้ยินข่าวจากใดน้อ
โอ้อันเห็นในอัน นั่นตัวเห็นใน ติ๊กต็อก
เอ้
อันแล้วก็เห็นในเฟซนั่นนะว่าวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี่สิจุดเทียนคำอีกรอบนั่นนะจังว่าแม่ก็จองไปนั่นล่ะ
ยคือโศกคักเนาะ โอ้ เอาปังปังเด้อส่งพลังให้เรามีโอกาสพบพ้อกันเด้อให้ปังก็เก่าเด้อ
จ้า